สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม Four of Fun
Today Ranking
Ranking R R O O ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรากลับมากับรูปแบบใหม่
Woo yeah ที่เนื้อหาก็ซ้ำๆเดิมๆนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรสร้างสรรค์อีกเช่นเคย
วันนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่พูดเพราะมากๆ คุณแจ๊คเนี่ยหยาบคายกระด้างกระเดื่อง
เพราะคุณมอสเนี่ยไปอยู่เดอะแคสมา
โอ้โห วันนี้เรากลับมากับสิบอันดับมาสไรเดอร์ที่ดีไซน์เท่ที่สุดสวยที่สุดอ่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป
อันดับที่สิบคาเมนไรเดอร์เทาเซอร์นั่นคุณมอส
ผมบอกเลยว่าคาเมนไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นคาเมนไรเดอร์ตัวใหม่ล่าสุดคือเปิดเรื่องมาเนี่ยเขาได้แปลงร่างเลยคาเมนไรเดอร์เทาเซอร์
อันนั้นทำนองเกรส
พอเขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยแหม่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวหัวนี่แหลมแต่ว่ามีดวงตาเล็กน้อยเข้ากับคอนเซปต์เลย
ครับ เขาบอกว่าเป็นการผสมผสานระหว่างพญาเหยี่ยวกับอาแรด
ระหว่าง ขนาดลำตัวเขาเนี่ยเป็นสีทองถึงหัวเขาจะเล็กก็ตามถือว่าดูสมส่วนมากๆถ้าเกิดไม่ติดอันดับในโฟฟันเนี่ยคงจะไม่ใช่เขาแน่นอนสำหรับตัวนี้คาเมนไรเดอร์เทาเซอร์นั่นเองครับ
อันดับที่เก้าอากิโตะเบิร์นนิ่งฟอร์มนั่นคุณมอส
ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมากๆรูปร่างดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาได้เฟี้ยวฟ้าวมาก
มันเป็นยังไงอ่ะ
เหมือนผมเนี่ยดูดราก้อนบอลอยู่เลย
โอ้โห
มีกล้ามกล้ามเนื้อที่เป็นสีแดงกล้ามเนื้อแห่งความโกรธแค้นซึ่งใครเนี่ยอย่ามายุ่งกับเขาเลยเพราะว่าเขาเนี่ยโกรธมากถ้าเกิดใช้ร่างนี้
มีหมัดเพลิงอ่ะต่อยเข้าไป
หมัดเพลิงย่า
อย่าไปเล่นที่บ้านนะ อันตรายมาก
ผมบอกเลยว่าร่างนี้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แกร่งอึดทนนานซึ่งเข้ากับคอนเซปต์โฟฟันเลยอึดถึกทน
แต่ว่าคุณมอสเนี่ยชอบพลังเพลิงของร่างนี้มากเพราะมัน
อ่า
burn หมดทุกอย่าง burn จนไหม้
เขาเรียกเบอร์จนให้
<laughs> เซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ด้วยอันดับที่แปด คาเมนไรเดอร์เอทานอนนั่นเอง
คาเมนไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยออกมาใน The Movie ของคาเมนไรเดอร์ดับเบิลซึ่งเขาเนี่ยออกมาได้เท่มากๆออกมาเนี่ยเป็นตัวร้ายนะแต่ว่าดีไซน์รูปร่างต่างๆนานาของเขาเนี่ยคอนเซปต์ในตัวเขาเนี่ยเป็นรูปแบบของไกอาร์มเมมโมรี่เสียบเข้าทั้งตัวและเป็นสีขาวตาเหลืองเข้ากับคอนเซปต์ของหน่วยสวาทแม่เจ้าผมบอกเลยว่าร่างนี้เนี่ยเป็นร่างแห่งอนาคตพี่น้องพอผมดู
อ่ะ ยังไง
The Movie ของไรเดอร์ดับเบิลเนี่ยผมชอบตัวนี้มากกว่าดับเบิลแน่นอน
ซึ่งเอทานอนเนี่ยบอกได้เลยว่าแฟนคลับเขาเยอะมากอันดับที่เจ็ดคาเมนไรเดอร์บิลฮาศาสตร์ฟอร์มนั่นเอง
ผมบอกเลยว่าคาเมนไรเดอร์บิลร่างฮาสัตว์เนี่ย เป็นคาเมนไรเดอร์ที่ดีไซน์ค่อนข้างที่จะโหดดิบเถื่อนพี่น้องครับ
ดีไซน์ไม่ว่าแถมยังเล่นตลกให้เราดูด้วยเพราะว่าบิลฮาสัตว์
แต่คุณแจ๊คเนี่ยสัตว์นรกยอมรับนะ
คุณรอสสัตว์หมา
แต่คุณแจ๊คในชาติหมาหนังหมาด้วยไอ้สลึดกึด
<laughs>
ผมบอกเลยว่าบิวตัวนี้เนี่ยดีไซน์ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวดูข้างหลังดิมีอะไรยืดๆออกมาด้วยบันโจเนี่ยถึงก็อึ้งทุกคนเนี่ยอึ้งหมดถ้าได้เห็นร่างนี้แม่เจ้าโคตรสวยดำโฉบเฉี่ยวคนที่ชอบสาย
อ่า ใช่
dark เนี่ยต้องชอบตัวนี้แน่นอนเลยสำหรับ บิวฮาสัตว์นรก
แต่โฟฟันเนี่ยฮาสัสสัส
ตอนนี้มึงฮาแล้วเหรอยังไม่ฮาเลยตอนนี้มุกสักดอกก็ยังไม่ฮา
อันดับที่หกคาเมนไรเดอร์โกสมุเกนดามาชินั่นเอง
ผมบอกเลยว่าร่างนี้เป็นร่างที่ค่อนข้างที่จะขาวนวลงามหรือไทยเหลือเกินพี่น้องครับผม
ขาวไม่พอนิสัยด้วย
เขาเขาเนี่ยเป็นรายสายลุงพี่น้องซึ่งสวยและแสบตามากๆซึ่งตัวร้ายนี่ถึงกับอึ้งเลยว่ามันสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเขาเรียกเป็นดอกทิวลิปสีขาวงามตาเหลือเกินและมีผ้าพันคอด้วยเขาเรียกว่าชุดกันหนาวเขาเป็นคนที่หนาวง่ายผิวแพ้เปราะบางถ้าโดนลมมากๆเนี่ยผิวอาจจะสีแดงก็ได้ก็เลยต้องเอาชุดเนี่ยมาคลุมไว้
ใช่ เออ ใช่แล้วช่วงนี้เนี่ยมีฝุ่นเยอะด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า
โอ้โหอันตรายนะ
อันตรายบอกเลยว่าร่างนี้เป็นการรวมพลังที่ใช้เนี่ยมุกเกนไอคอนได้เป็นร่างเกิดใหม่คุณมอสดูดีๆมันเป็นเหมือนร่างแห่งสวรรค์แห่งพระเจ้าแห่งเทวดาแต่เสียดายเนี่ยที่จริงเขาเขาจะเป็นสีม่วงนะแต่กลัวมันจะไปซ้ำกับหัว ต้องทำเขาเป็นสีรุ้งไป
โอ้โหแม่เจ้า
อันดับที่ห้าคาเมนไรเดอร์คุกะ Ultimate Form
ผมบอกเลยว่าคุกะร่างนี้เนี่ยเป็นร่างแห่งนรกภูมิเขาเรียกนรกเนี่ยส่งเข้ามาแต่ว่านรกเนี่ยส่งเขาไปไหนไม่ได้เพราะว่าเขาเนี่ยครองใจพวกเราไปแล้วสำหรับดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวเขางามตาหน้าตาดูนวลผ่องงามหรือไทยเหลือเกิน
เอ้ยโดยเฉพาะลักษณะลำตัวเขาเนี่ยมันมันไม่ใหญ่เทอะทะไง
อ่ะ
มันหุ่นกำยำกำลังดีแล้วก็มีลวดลายให้ดูว่ามันเนี่ยเป็นสาย dark นะแต่ว่าเป็นตัวแทนแห่งคนดี
ดีที่ห่มดีที่หูด
ดีอะไรอีกดีหึงไปไปชอบ และร่างนี้กลายเป็นตำนานไปแล้ว
แล้วต่อยกันประมาณไม่กี่ทีเนี่ยถือว่าเป็นตำนานเลยดีกว่าไอ้คูกากเนี่ยที่โผล่มาแล้วโดนดีเขกกระทืบอันนั้นเนี่ยกากมากเอาตำนานกูมาย่ำยีไอ้บ้า
เออ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร่างนี้เลยถือว่าร่างนี้เนี่ยออกมาน้อยมากถ้าเกิดใครมี figure หรือว่าหุ่นยางหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยติดต่อคุณแจ๊คมาได้เพราะคุณแจ๊คเนี่ยรับซื้อในราคาที่แพงมากล้านหนึ่งคุณแจ๊คก็จ่าย
อันดับที่สี่คาเมนไรเดอร์โอสซูเปอร์ทาโตบะคอมโบนั่นเอง
เป็นร่างแห่งอนาคตพี่น้องเพราะว่าร่างนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของคาเมนไรเดอร์โอ๊ตแม่เจ้าลักษณะดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะงดงามคุณดูไหมร่างแรกของโอ๊ตเนี่ยดีไซน์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่สีเหลือง
ใช่ ใช่
เขียวแดงอย่างกับไฟจราจรแต่ว่าพอมาร่างนี้นี่เหนือกว่าไฟจราจรขึ้นไปอีกเขาเรียกว่าเหนือกว่าสวรรค์ขึ้นไปเขาเรียกกรงเล็บเนี่ยเป็นกรงเล็บหมัดเป็นหมัดหน้าตาเนี่ยอย่างกับทาจากระดอ
โอ้โห อ่ะ เพราะเขาเนี่ยมีต้นแบบมาจากร่างนี้ผมผมเนี่ยไป search official มาแล้ว
เขามีต้นแบบมาจากกระดอผม
<laughs> ซึ่งของคนมอสเนี่ยหัวมันบานไง เขาเรียกว่าเป็นลักษณะหัวเห็ดถ้าเกิดใครเนี่ยอยากเห็นแบบว่าความสวยจ๋าๆของร่างนี้นะไปดูเลยโอสปะทะโฟเซ่รับรองคุณจะได้เห็นทั้งพละกำลังความสามารถแล้วก็ร่างอันสวยงามของคาเมนไรเดอร์โอสอันดับที่สามคาเมนไรเดอร์เบดคิงฟอร์ม
ผมบอกเลยว่าร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่เคนสกิคาซึมะเนี่ยโกรธจัดโกรธกริ้วจนเขาเนี่ยได้ร่างของเบดคิงฟอร์มขึ้นมาเป็นร่างแห่ง undead ทั้ง สิบสาม ตัวรวมร่างเข้ากับเขากลายเป็น Royal State Fat แล้วร่างนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยแต่ว่าเราตัดเรื่องความสามารถไปก่อนดูดีไซน์เขานี่ผมบอกเลยว่าดีไซน์เขาเนี่ยค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวมีสง่าราศีเขาเรียกว่าเป็นราชาเลยก็ว่าได้
ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกเลยเพราะว่า ในร่างพิเศษของไรเดอร์เนี่ย
อ่า
คือเบสเนี่ยมาเลยไรเดอร์สีทองน่าจะคนแรกเลยหรือเปล่า
รูปทรงดีไซน์ตาแดงเนี่ยโฉบเฉี่ยวแม่เจ้าอันนี้คือยังไม่พูดถึงความสามารถของเขาที่มีดาบดาบเขานี่ก็ถือว่ารุนแรงมากๆดาบเขาก็สวยงามไปอย่างหนึ่งแต่ดีไซน์เขาเนี่ยผมบอกเลยว่าเกินคำบรรยายครับ
ใช่ อันดับที่สองคาเมนไรเดอร์โอมะจีโอครับ
ผมบอกเลยว่าโอมาจิโอเนี่ยถ้าไม่ติดเนี่ยคงจะไม่ได้แล้วเพราะเขาเนี่ยเป็นราชาของเรามาสไรเดอร์ทุกตัวดีไซน์เนี่ยทองกระดนาฬิกาสีทองพาดบ่ายาวลงยันตูดแล้วสีทองเนี่ยเต็มไปหมดนาฬิกาเต็มตัวไปหมดไม่รู้เขาจะดูอะไรนักหนานาฬิกาเนี่ย
เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้รู้ว่าโอมาจิโอเป็นคนมีเวลา
โอ้โห
เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับเวลามากเพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยเกี่ยวข้องกับทางด้านเวลาไงแล้วให้มันสอดคล้องกับการเป็นราชาที่มันมียศเต็มตัวไปหมด
เขาเรียกว่ายศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยเอามาพาดบ่าพาดไหล่พาดลำกล้องพาดหัวบางทีฟักมาพาด
ตากผ้าหรือยังไง
ซึ่งดีไซน์ของโอมาจิโอเนี่ยผมบอกเลยว่าเปิดตัวมาเนี่ยอลังการแล้วแล้วหน้าตาเขาเนี่ยจีโอเนี่ยยังสู้เขาไม่ได้
ใช่
ซึ่งไรเดอร์ตั้งแต่ยุคก่อนยันยุคปัจจุบันเนี่ยหน้าตาก็ยังไม่มีใครเนี่ยสง่าราศีเท่ากับโอมาจิโอแม้แต่น้อย
ครับผม
อันดับที่หนึ่งครับผมคุณแจ๊คครับผมอ่ะเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นมาสไรเดอร์ตัวไหนเป็นมาสไรเดอร์เรื่องอะไรก็คือ
คาเมนไรเดอร์คิบะ Emperor Form นั่นเอง
ผมบอกเลยว่าคาเมนไรเดอร์คิบะเนี่ยคนดูอาจจะแหมพี่ผมไม่เคยดูเรื่องนี้เลยมันเป็นหนังรักพี่มันไม่ใช่หนังไรเดอร์แต่ว่าดีไซน์เขาเนี่ยแม่เจ้าผมบอกเลยว่าไม่มีคำบรรยายอะไรสำหรับร่างนี้อะไรที่เกี่ยวกับค้างคาวคิบะเนี่ยเท่ทุกตัวขนาดดาร์คคิบะก็เท่แต่ว่าร่างนี้เนี่ยเหนือกว่าดาร์คคิบะขึ้นไปอีกเขาเรียกว่าสุดยอดแห่งความเท่แล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่เท่ที่สุดและยากที่จะโค่นดีไซน์เขาได้
ใช่ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อนะคุณลองเอาเปิดภาพแล้วก็เอามาเรียงกันดูเลยนะ
อ่า
ความเป็นสง่าราศีของคิบะ Emperor Form เนี่ยมันจะโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลย
สุดท้ายเรามองเห็นคิบะ Emperor Form อยู่เด่นตะการตาอยู่ตัวเดียวในท่ามกลางฝูงแกะดำ
ซึ่งเรานี่ชี้ไปพร้อมกันเลยเฮ้ยต้องคิบะเท่านั้น
คิบะยูจิ
อันเฟนน็อก
<laughs> ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับมาสไรเดอร์ที่สวยเท่ที่สุดในบรรดาความคิดของเรานะเป็นยังไงครับผมทุกคนครับ
ก็บอกเลยว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะอยู่กับความชอบตัวเองล้วนๆนะฮะความคิดเราไม่ตรงกันอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้คลิปนี้มีแต่ความสนุกสนาน
เป็นแนวทางสำหรับคนเนี่ยอยากจะเริ่มต้นทำคลิปแล้วก็หาอะไรที่ชอบชอบทำ
ใช่
นะครับ
อ่ะถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าไม่ชอบก็กด dislike กันไปนะ
dislike ทำไมอ่ะกดไลค์อย่างเดียวใครไม่ชอบก็กดไลค์ใครชอบก็กดไลค์ไปเลยแล้วก็ไปสมัครอีเมลเพิ่มอีกไลค์หนึ่งเพราะช่วงนี้เนี่ยเราหิวไลค์มาก
โอเค อ่ะอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage โฟร์ ฟัน คลับ ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาเลยวะ
เพราะตอนนี้เนี่ยผมกำลังยุ่งเกี่ยวกับการไลฟ์สดบน Facebook Fanpage นั่นเอง
โอ้โหผมบอกเลยว่ามีประจำทุกสัปดาห์แน่นอนสำหรับ Facebook ไลฟ์สดครับคุณแจ๊ดครับ
ใครอยากติดตามแบบใกล้ชิดก็ไปติดตามกันได้และวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากนะทุกคน
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผมครับ
โอ้โห วู้ฮู้